พูดผิดหนึ่งครั้งเป็นชื่อกลุ่มหนึ่งครั้ง
จะได้ไม่ชิบหาย ชีวิตกู
Familiar, get familiar. So if you don't know by now, then you should probably get familiar.
อี พี เก้ากูต้องดัน
ไปดึกไปไปไปดักตีกันปะปะ
เหี้ยฮะอะไร
คุมเซฟคุมเซฟ ไปดักตีเอากันปะ
ไม่ตัด ไม่ตัด ทำไมต้องตัดด้วย
ไม่ต้องดักตีกันเดินไปตีเดินไปตีตรงๆเลยเดินไปฟาดหัว
เงี้ทำไมเขาต้องโชว์สองนิ้วและแลบลิ้นด้วย
มาฮะ เซฟเซฟเซฟถ้าเมื่อกี้แลบลิ้นถ้าเมื่อกี้โชว์สองนิ้วแบบนี้แลบลิ้นไม่ดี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 อุบาทเลย
เออ
มันมันจะมันจะไปทางนั้นเลยมันจะมันจะ dirty mind เลย
แฮชแท็ก
แฮชแท็กดมตีน
Discord แฮชแท็ก
ดมตีน
สัตว์
ใน ศูนย์สิริกิติ์
ฮะสูสิริคืออะไร
ศูนย์สิริกิติ์
สิริกิติ์เมืองทองธานี
มันเกี่ยวอะไร
<laughs> หน้าเขาอะชอบมีมีมตลอดเลย
อ๋อ
<laughs> ทำอะไรก็เป็นมีมหมดอะ
รอยบีด
ผิด มึงเป็นครูญี่ปุ่น ใช่ป่าวะ
อ๋อ ช่วยช่วยกันเขียนเขียนชื่อใครสักคนลงไปนะ
งั้นขอเขียนชื่อมึงไปก่อนได้ปะอยากทดสอบ
ไม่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 หมายถึงชื่อนายกประเทศแต่ประเทศหนึ่ง
อ๋อหมายถึงนายกที่กลับแล้วกลับมาทำงานต่อน่ะเหรอ
ประเทศไทยนั่นแหละ
โอ้โหมึงแม่งเจาะจงเกิน
อ๋อ
แม่งได้อีกสี่ปี
ค่ะ
ค่ะ
มึงไม่ต้องกลับมาไทยนะไม่ต้องเลยมึงอยู่นั่นไปเลย
อ๋อ
เออไม่ต้องกลับไทย ไม่ต้องอยู่นั่นไปนั่นแหละดีละ
อยู่ไป
ไม่อยากกลับเหมือนกัน
จะกลับทำไมวะ
กลับไปก็มีแต่เรื่องเหี้ยไงคะ
นั่นดีกลับมาทำไมวะ
ใช่ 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 คิดถูกแล้ว พากูอยู่ด้วย
สนใจรับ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 พาตัวไหม
สน
ได้เหรอ ได้เลย
ถ้า ถ้าพากูไปอยู่ประเทศส้นตีน
โอ๊ย
กูไม่ไป ถ้าประเทศเดียกูไป
โอ๊ยกูว่ากูเอามึงไปด้วยไม่ได้มึงอ้วนเกินอ่ะ
อืม ไม่เกี่ยว
ไม่มันเอาไปไม่ได้ตัวมึงใหญ่เกินกูจะสับมันร่างมึงก็ไม่ได้นะมันมันใหญ่มันไข่มัน
เออ เออ ไขมันใช่ไขมัน
เอ้ยเอาไป เอาไปได้คิดไปเองว่าเอาไปไม่ได้เอ้ย
เมื่อไขมันโยโยโยคืออะไรวะ
โยคืออะไร
เออกูบอกว่าเยอะกูไม่สบายไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูไม่ดี
โยคือโย
อ่าอ่าอ่า
อร่อย
โย
คือดูไลฟ์วีทูเบอร์แต่ละคน ผู้ชายไม่ดูกูดูผู้หญิง
เล่นอย่างนี้หัน หันหันตูดมา
ดูไลฟ์น้ำหวาน น้ำหวานดูบ่อย
เล่นอย่างนี้หันตูดมาเลย
น้ำหวาน น้ำหวานดูบ่อยน้ำหวานดูบ่อย
น้ำมันไม่ใช่ไม่ใช่
เอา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  ทำไมทำไมกูอ่านชื่อเดียวเดียวอุลิหิวข้าวหิวข้าวแล้วทำไมกูดูเป็น เอ็น ที อาร์
ไอ เอ็น ที พี
เอ็น ที อาร์ เฉย ไอ เอ็น ที พี โว้ย
เซฟเซฟชอบอย่างนี้เหรอทำไมเลวอย่างเงี้ยเซฟ
ทำไม เออทำไมเร็วแบบนี้
นี่นี่เชื้อจากมือไงโอ๊ต
เอ้ากูไม่ได้กูกูเกลียดแนวนั้น
รับไม่ได้ ทำไมเลย
เกลียดเข้าไส้เลยอีแนว
นี่ที่
เอ็น ที อาร์ เนี่ย
นี่เชื้อ
ว่าไปสองป่ะ
จากมือ
ฮะอะไรนะ
คุณคุมเซฟอายุแปดสิบสองหรือเก้าสิบสองนะ
แปดสิบ
อ่ะอืมฮะ
<laughs>
เฮ้ยไม่เซฟอายุสี่สิบ
เข้าไป สัตว์เฮ้ย
สิบเองเหรอ
โอ้ย
ยี่ยี่แปดเข้ายี่สิบเก้าไม่ใช่เหรอ
อ้าวไม่ใช่ไม่ใช่แปดสิบเหรอ
โอ้ยเยี่ยแปดสิบ
ปีหน้ายี่สิบเก้าไม่ใช่เหรอ แล้วปีหน้ายี่สิบแปดวะเออปีหน้ายี่สิบเก้าดิ
เดี๋ยวเดี๋ยว ปีหน้าสามสิบไม่ใช่เหรอ
อ้าว
ปีหน้าปีหน้ายี่สิบ
อ้าวอ้าวเพิ่มอายุตัวเองเฉยเยี่ยมเลยเพิ่งเจอครั้งแรกเพิ่งเจอคนแรกเนี่ย
เฉย
ปกติ
คนเหี้ยเพิ่มอายุตัวเอง
อ้าว อ๋อเซฟเซฟสนใจเพิ่มอายุตัวเองจนจนถึงขีดสุดปะ
กูไม่เอาอ่ะกู
เพิ่มจน
อายุ
กลัว
ตายเลยอะ
อายุร้อยปี
โอ้มึงเดทโน้ต
เพิ่มจนถึงเพิ่มจนถึงอายุเจ็ดสิบทันตาเห็นภายในสี่สิบวินาที
แป๊บนึงนะ
แกะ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 ปั๊บหนึ่งสองสามสี่ถึงสี่สิบปุ๊บแม่งหลับหลับยาว
ใครมันจะไปเกี่ยวกาดกับเพื่อนใช่ไหมคุมเซฟ
ฮะ
ไม่มี
อะไรวะ
<laughs> ไม่มีเลย
ใช่ไหม เกี่ยวกาด
ไม่มีเลย
ไม่ไม่ชื่ออะโมความชิบหายแล้วหลอน
ไม่เชื่อโมเซฟยาเยอะแล้วเหรอ
อันนี้เวอร์อันนี้เวอร์อนิเมะ จะมีเส้นบรรทัด น่าน่าน่าจะเป็นสีขาว อันนี้เวอร์หนังเล่มจะใหญ่กว่า แล้วก็ ไม่มีเส้น
ไม่มีเหี้ยเลย
อืม อันใหญ่กว่าหน้าอีก <laughs> โอ้โห
ไม่เชื่อโมเซฟยาแล้วเหรอ
แล้วทำไมมัน
อ่ะมุกนี้กลับมาได้ไง
ชื่อกู ใครเรียกกูวะว่า
เคนชิน
สามสิบเจ็ดแล้วทำไม
อ๋อเขาอายุสามสิบเจ็ด
ฮะ
อ๋ออายุสามสิบเจ็ดโอเค
สามสิบเจ็ดแล้วใช่ไหมเซฟ
ไอ
อืม
อ๋อ
สัตว์ยัง
แล้วสามสิบเจ็ดแล้ว
อืมหวัดดีลุงเซฟ
พ่อมึง
อะ
สวัสดีครับคุณลุงเซฟ
พูดอีก ไม่ใช่เรียกแบบนี้นะกูไม่ได้ชื่นชมตัวเองกูกูแก่ขึ้น
อ่า เที่ยงคืนเดี๋ยวจะมีคนมาเดี๋ยว
ใครวะ
อยู่เหรอ
อ่าตะวันตัวแค่นี้
ตะวันตัว
อย่า อย่าแกงมี
ฮะ
ตะวันตะกี้
กู
สูงร้อยหกสิบกว่าเองเขาอะ
ตะวันผู้ชายหรือผู้หญิง
อู้ อู้ อู้ร้อยหกสิบกว่าบอกตัวแค่นี้อู้ไม่ต้องพูดคุยละ
หนึ่ง
ไม่คุยละ
แปดศูนย์
ไม่ไม่ต้องพูดไม่
หนึ่งแปดศูนย์
แบบเลขกลมๆเลยหนึ่ง แปดศูนย์เอ่อมืออะไรวะนะ
อายุ อายุ
หนึ่ง
โอเคแต่ละอายุ
อ่า อายุร้อยแปดสิบไม่น่าใช่นะเดี๋ยว
เขาอายุร้อยแปดสิบโอเคเข้าใจ
อู้แก่กว่ากูเยอะเลย
อืม
<laughs>
อายุสิบแปดไม่ใช่หรอ เลขศูนย์มันเกินมา
สิบแปดเฉย
ศูนย์ศูนย์ศูนย์มีค่าแปลว่าร้อยร้อยแปดสิบ
อยากได้ดวงตายมทูตด้วยอยากอยากได้ของจริงอันนี้ด้วย อยากให้แบบยมทูตมายืนข้างๆแบบยมทูตลุกเลยอ่ะเอาเป็นลุกเลยอ่ะ หน่องลุกอ่ะน้องหมาปักอ่ะ
แบบ ยืนลุก อ๋อเขายืนลุกอยู่ใช่ไหม
ใช่เออ
นี
ลุกยืนอยู่ใช่ไหม
่ อุ้ยยี่สิบ นี่กู
อ๋อ
ไม่เอาเอาศูนย์ออกเอาศูนย์ออก เอาศูนย์ออก
สองสองบาท
เปล่าไอ้เหี้ยเอา
สูงอะไร
ยี่สิบมาถูกแล้วกูแค่เล่นเฉย
อ๋ออ๋อ ขาเป็นเลยดาวิสุรี
เนี่ย กูไว้เหี้ย
คุมเซฟคุมเซฟ
ฮะฮะวะ
คุมเซฟสูงเท่าไหร่นะ
ร้อย
ยี่สิบ
พ่อมึง
สนใจเซ็นเซ็นเซ็นกรมธรรม์หน่อยไหมเซฟ เดิมทีแล้วมันเป็นสมุดของของของ ประกัน ธนาคารกรุงเทพ
เขาสรุปว่าเขาสูงเท่าไหร่เขายังไม่ตอบผมเลย
มึงมึงมันทุเรศ เอาเอาประกันไทยเอาประกัน
พี่สรุปพรีสูงเท่าไหร่
เอาประกันประเทศไทยกลายเป็นสมุดญี่ปุ่น
เอาก็
พี่ไม่
มึงมึงมีของไทยประกันชีวิตไหมล่ะถ้ามีส่งไม้เล่มหนึ่งอีก
ตอบก่อนนะ
เซฟส่งเท่าไหร่
ร้อยร้อยเท่าไหร่วะร้อยเจ็ดสิบสองไม่ร้อยเจ็ดสิบสี่อะ
โอเคไม่คุยด้วยละ
<laughs>
สูงเกินร้อยเจ็ดสิบไม่คุยด้วยออกไป
เอา
เออออกก็ได้ออกก็ได้
ใส่น้ำครับใส่ขิงครับต้มครับใส่น้ำตาลครับ
ไป เขาบอกเลย
ใส่ปากด้วยครับ อร่อยแน่นอน
<laughs>
จริงๆไม่ต้องแก่ก็ได้ตากแห้งเอาก็ได้จริงๆแล้วก็บด
ที่ เซฟ ที่แกเซฟ
แก่เหมือนใครนะ
เออคุมเซฟ
สัตว์เอ้ย
โอ้
โอ้
มันมีคนแก่กว่า
ไม่ใช่
อายุ
ใช่พอ
กู
สี่สิบ ไม่ใช่กูเหมือนกันยูกิ
เย่ เย่เย่เขาสี่สิบเย่กูกูเด็กกูเด็กกูเด็ก
ลูกเกียร์
กูตามพวกมึงไม่ทัน
ตามตามไม่ทันอะไรเดียว มันมันจะได้ไม่ชิบหาย
ใช่
อยากจะชิบหายด้วยแต่ต้องขอตามไม่ทันก่อนได้ไหม
ไปไปไปต้องตามทันเราจะไปเรื่อย
เฉย
โอ๊ตโอ๊ต หุ่นยนต์อาจจะมีเซ็กกับเราอืม
ๆฮะ อืมมันมันมีตั้งนานแล้วไม่รู้อ่ะ
โค้ดคืองูโจทาโร่คือหยุดเวลา
ผมคือโง่โจทาโร่หยุดเวลาฮะ
มันมันมีตั้งนานแล้วไม่รู้อ่ะเซฟ
หุ่นยนต์สามารถเซ็ตหยอได้ด้วยอืม
อ่าใช่มันมันมีมันมีตั้งนานแล้วไม่รู้เหรอ
ใช่
หุ่นยนต์มีหมีด้วย
อ่าใช่เพิ่งรู้เหรอ
หุ่นยนต์
หมีแบบตัวนี้ปะ
ไปอยู่ที่ไหนมา
หุ่นยนต์สามารถตั้งท้องได้ไหม
หมีแบบตัวนี้ปะ
ไม่ได้
โอ้โหแย่
ได้
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมึงมึงมาจากไหนเนี่ย
นี่ไงหุ่นยนต์หมี
อืมเออแป๊บแป๊บหนึ่งนะกี้มึงหลุดมาจากดาวไซเบอร์ตรอนใช่ไหม
ใช่แล้วพอดีว่าได้เรียนรู้มาจากเมกาทรอนว่าเราก็สามารถยิงกันได้เอ่อกับมนุษย์เอ่อแล้วก็เครื่องยนต์นะ
แย่
เอ่อเมกาทรอนบอกว่าเอ่อ เอ่อ human มีอเอ่อ human กับเอ่อเมเอ่อไซเบอร์โทเนียนสามารถมีลูกกันได้โดยการใช้ sex toy เป็นสื่อกลาง
โอ้ยเจ๋
ไอ้บ้า
เฮ้ยชีวิตกู
ว่าแต่อยู่ข้างไหน
อ๋อเราอยู่ข้างเอ่อ
ข้างใคร
เป็นเบลเยย เป็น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 โชตาคอนไม่เป็นโลเลคอนไม่เป็นดีเซปติคอนใช่
อืม
ไม่ไม่ไม่เราเป็นโอตาคอน
อืม
ตัวอะไรวะกูยังไม่รู้เลย
อืมอืม โค้ด
เนอะ
จะไปวีต้องทำไง
เป็นวีไง
ฮะ
เขียนตัววี
เขียนตัววีแล้วก็เป็นวีทูเบอร์
ใช่ก็คือตรงตรงกลางหน้าจอของมึงจะมีตัว V เขียนเอาไว้แล้วมึงก็จะทำหน้าที่แทน L
สัตว์เอ้ยในบุเหี้ย
อ่า กูแล้วปวดหัวกับมุกแต่ละมุกแต่ละมุกของพวกมึง
แต่ละหมึก
มุกแต่ละมึง
แต่ละหมึกด้วยแต่ละหมึก
ใช่แต่ละมึก
แต่ละหมึกด้วยเอา
อ่า
เปลี่ยนใหม่ไหมเร็ว
กำลังพิมพ์กำลังพิมพ์
อะไร
มุกแต่ละหมึก
แต่ละบึก
ไม่รู้
เป็นโอทีคอน
ไม่เราคือไดโนบอทต่างหากล่ะ
ไดโนบอทไม่อ่ะ
ใช่
ไม่ไดไดโนบอทมันมันแข็งแกร่งเกินไป
ไม่ไม่ไม่กูชอบ doggy style ของมันพวกพวกนั้นอ่ะจบ ไม่เป็นไรมากหรอก
ฮะ อ๋ออ๋อชอบเข้าข้างหลังว่างั้น